เราจะมาแกล้งGUTU X2 กันนะเพื่อนๆครับ อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ จะไปปิ๊
โอ้ยโจโจโจจะได้นอนไหมเนี่ย
แน่นอนอย่าเพิ่งมาตบโต๊ะกันก่อน เฮ้ยเพื่อนๆก่อนจะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากช่อง GAZX2 ของเรานะฮะขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับทุกคนฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GAZX2 นะครับเพื่อนครับวันนี้ฮะอีกหนึ่งคอนเทนต์เราจะมาแกล้งGUTU X2 กันนะครับเพื่อนครับวันนี้เราจะพยายามแกล้งให้ตู่เนี่ยไม่นอนครับเพื่อนๆครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือเวลาตี 3ครับทุกคนฮะแล้วก็คือดึกมากแล้วตู่เนี่ยก็ยังไม่นอนตั้งแต่เมื่อวานนะเพื่อนนะตอนนี้ก็คือง่วงมากอาบน้ำอยู่นะครับทุกคนครับนี่อาบน้ำอยู่นะเพื่อนๆนะแล้วเดี๋ยวพอออกมาเนี่ยตู่ก็จะนอนทันทีนะเพราะว่าเหนื่อยมากๆเดี๋ยวเราจะมากวนให้ตู่ไม่ได้นอนกันเพื่อนครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตู่นะครับมันจะงองแงร้องไห้หรือเปล่านะเพื่อนๆนะ
เราก็จะไป
ไปดูกันเลยครับทุกคนครับ let's go พร้อมปฏิบัติการนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่างานนี้นะครับผมจะเนียนขนาดไหนเพื่อนๆนะฝากเป็นกำลังใจให้กับผม GAZX2 ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ อาบน้ำนานเนี่ยเหนื่อยไหม
ง่วงอะพี่อะ
จริงๆก็รีบนอนเนาะพรุ่งนี้ต้องออกเดินทางกลับขอนแก่นแต่เช้าเฮ้ยขยับเตียงมาหน่อยได้ไหมจะได้แบบตรงๆนิดนึง
ค่ะ
นอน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 ดึกแล้ว
โอเคนอนแล้วนะ
ว่ายน้ำเหนื่อยเลยวันเนี้ย
ง่วงแล้ว
แล้วปกติก็คือนอนไม่ปิดไฟกลัวผี
ใช่ครับ
โอ้ย
แต่ผีหลอกปิดไฟมันมืด
นอนจะปิดไฟก็กลัวผีกลัวผีหลอกหำเอ้ยนอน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 โอ้ย
ว่ายน้ำเหนื่อยมากเลยวันเนี้ย
เอานอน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  โอ้ย เฮ้ยวันนี้ตัวเหี้ยโคตรฮาเลยอ่ะตอนที่ตู่โดดลงน้ำแล้วพี่อู๋อ่ะพี่ก็ถีบอู๋อ่ะเอ้ยถีบน้องตู่อ่ะตอนที่โดนถีบอ่ะ
โห หลังจะหักอะพี่ดู
ถีบโคตรแรงเนาะไอ้เหี้ยกระโดดถีบแบบชาร์จมาแล้วแบบชาร์จมาไกลมากนะใช่แบบ อย่างนี้เลยอ่ะ แรงมากอ่ะทุก
ตอนที่ชิงช้าที่เราพากันเล่นแล้วโดดลงมาคิดว่าน้ำมันไม่ลึกอะสุดท้ายแล้วลึกมากอะพากันช่วยว่ายขึ้นไปขึ้นมา นอนนอนนอนไม่เป็นไร
ดีกว่า อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ จะไปปิ๊จะจะดีกว่าไหมฉันว่าเขานะแต่จะจี้จ้าฉันก็ต ต้องไป อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบาเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เจียมาจี้จ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าหน้าแต่จะจี้จ้าฉันก็ต้องไปมาคุณจะมาร้องด้วยกันเราตัวเพลงนี้เพราะนะเฮ้ยเฮ้ย
พี่
เฮ้ยอะไรนะ
ลุกไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมาร้องด้วยกันก่อนนิดนึงดิเนาะ
โอ้ยโจโจโจจะได้นอนไหมเนี่ย
แน่นอนอย่าเพิ่งมาโต๊ะโจ๊กกันก่อน นอนก็นอนนอนก็นอนโอเคโอเคไม่กวนแล้วไม่กวนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ตึง
ยพี่แก
เฮ้ยเป็นไรนะ อะไรนะอะไรนะ
นอนได้ไหม
นอนเอาโอ้นอนนอนนอนโอ้ลืมตัวเอาหมอนขึ้นไปหมอนขึ้นไปนอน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 ลืมตัวโทษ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 นอนแล้วนอนนอนโอ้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 นอนนอนนอน เฮ้ยนอนนอนนอนดิ นอนนอนนอน เฮ้ยสรุปเราจะออกไม่ออกวะ6 ปีแล้วนะ
เออว่ะ
6 ปีแล้วนะเนี่ย
จะเข้า7เข้า8แล้วนะ
เฮ้ยทำไมตู่ไม่ออกเลยล่ะตู่
ไม่ได้แล้วนะตู่ไม่ได้แล้วนะตู่
นานเกินไปแล้วนะ
เข้าชานนานเกินไปแล้วนะ
ไม่ได้นะคืออยู่นานในขนาดนี้ครับทุกคนครับมันก็ไม่ถูกต้องนะ
ใช่เพื่อน
โอ้โหออกสักทีเหอะขอร้องแหละจะอยู่อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละครับน้องๆทุกคนสำหรับตอนนี้นะคะพี่แก๊สเปิดเพจแก๊ส X2 ช่องทางในการติดต่อสอบถามข้อมูลและแจ้งปัญหาต่างๆ ใครอยากจะติดต่อพี่แก๊สผ่านช่องทางเดียวเท่านั้นเพจแก๊ส X2 อย่าลืมส่งข้อความมาพูดคุยกับพี่แก๊สนะครับ แล้วเจอกันในเพจแก๊ส X2 เฮ้ยทุกคน พี่แก๊สมีข่าวดีมาแจ้ง ตอนนี้ที่เพจแก๊ส X2 และแก๊ง X2 ของเรา เราเปิดจองออเดอร์เสื้อแก๊ง X2 นำโดยพี่บิ๊กกิ X2 ปู่จุน X2 GUTU X2 และพี่แก๊ส X2 2 2 2 รีบจองก่อนหมดสิทธิ์นะจ๊ะ ตอนนี้จำนวนจำกัดเรามีจำนวนไม่มาก ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน อย่าพลาดนะครับ มาเป็นแก๊ง มาเป็นก๊วน มาเป็นทีม X2 กับเรา แล้วเจอกันนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทั้งหมดช่องทางเดียวที่เพจแก๊ส X2
คือแบบโอ้โหมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปได้ยังไงอะครับผมมันไม่ได้ครับทุกคนครับตู้
จะอดตายแล้วนะตู่
เสือเองเข้าใจปะ
ตู่จะอดตายแล้วเขาจะเป็นตู่
โอ้
โหอะไรครับเนี่ย
ย
มันแบบนึกแล้วมันของขึ้นนะครับนึกแล้วมันของขึ้นครับทุกคน เอาตู่เป็นไร
โต๊ะ
เป็นไรอะ
ง่วงนอน
เอาทำไมไม่นอนล่ะ
นอนไม่หลับอ่ะ
เอาไม่นอนไม่หลับเป็นอะไร ใครทำอะไร
ที่พูดกันดังถึงหน้าปากซอยเลยอ่ะ
เอาเหรอเอาไม่รู้ตัวไม่เสียงไม่เตือนกูเลยอะ
เบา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 เสียงนิดนึง
โอเค
เสียงดังนิดหน่อย
ขอโทษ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 เมื่อกี้มันของขึ้นไงมันหงุดหงิดไง ไอ้ตู่อะไรสักอย่างนี่แหละของขึ้นไงหงุดหงิดไงเอาโทษโทษโทษเอานอนนอนต่อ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 น้องตู่ขอโทษขอโทษไม่กวนละไม่กวนละ กวนเอาไปนอนนอนตั้งใจนอนนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
ตู่เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร ซ้อมละคร เมื่อกี้ซ้อมบทเดี๋ยวต้องไปแสดงไง แสดงที่โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนพี่เขามีแบบเตรียมตัวจะแสดงละครกัน พวกผีเหรอโอ้รอเล่นรอเล่นโอ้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 อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้โอ้ยเมื่อกี้ซ้อมละครนี่เฉยลืมบอกไปนอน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 ลืมบอกลืมบอก นอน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 โอ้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  โอ้โอ้
จะนอนหลับไหมอ่ะ
กลัวผีจัด กลัวผีจัดเมื่อกี้โอ้โหอะไรเนี่ยไม่มีอะไร นอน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 โหย นอนนะนอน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 
ไม่เนียนไม่เอาใครทำผมเนี่ย
เอาไปไหน เอาตัวตื่นทำไมอะ
ข้างนอกแล้ว
นอนไหนอะ
นอนห้องอื่น
ฮะห้องไหน ไปเลยเหรอ
ไปแล้ว
ไปแล้วเพื่อน
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
หนีเฉยเลย
ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ให้แกล้งแป๊บเดียวหนีเฉยเลย
เดี๋ยวเพิ่งไป ใจเย็นเฮ้ยตูกลับมาก่อนโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปไกลเลยโอ้โหวิ่งไปเลยอะเชี่ยแล้วเพื่อนๆครับเชี่ยชิบหายแล้วเพื่อนๆครับเชี่ยแม่งวิ่งหนีไปอีกห้องนึงเลยเพื่อนคือมันโกรธแล้วเพื่อนๆครับโอ้โหฮะทุกคนผมไม่รู้นะทุกคนอาจจะต้องช่วยกันง้อนะเพื่อนนะครับทุกคนครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือตู่เนี่ยมันหนีไปไกลมากนะเพื่อนๆอ่ะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะฮะอยากให้ผมแกล้งGUTUนะครับทุกคนครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
กลับมาก่อน แค้นครับเพื่อน ไม่อยู่เลย
subscribe ช่อง YouTube Facebook IG นะฮะแก๊ง X2 ของเราด้วยนะก็จริงๆเนี่ยพวกผมคือสนิทกันมากนะเพื่อนนะรักกันดีมากนะครับผมก็เลยหยอกกันได้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตามพี่GUTUก่อนนะเพื่อนไปง้อGUTUกันเจอกันนะทุกคนครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ